สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับจะเป็นการ spoil การ์ตูนนะครับแล้วก็จะพยายามไขปริศนา character อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยตอนล่าสุดนะครับเป็นเรื่อง kickboxer Mamoru ที่คนเขียนนั้นเทการ์ตูนเรื่องนี้ไปแล้วก็ตัดจบไปดื้อๆนะมาในวันนี้นะครับจะเป็นการ์ตูนผลงานการเขียนของคนเดิมเลยนะคนที่วาดเรื่องคินนิคุแมนจอมพลังเนี่ยแหละแต่การ์ตูนในวันนี้นะครับชื่อเรื่องซ้ำกับครั้งที่แล้วนะก็คือ kickboxer Mamoru โดยคนวาดนะครับได้ทำเป็นอีกหนึ่งจักรวาลแยกออกมานะพระเอกก็ชื่อเดิมอีกต่างหากนะครับเรื่องราวจะเป็นแบบที่ยังเกี่ยวกับมวยไทยอยู่และได้เขียนแนบเรื่องนี้ไว้ในตอนท้ายสั้นๆนะครับในฉบับรวมเล่มของมาโมรุเรื่องหลักโดยในฉบับภาษาไทยนะครับก็มีเรื่องนี้แนบท้ายเช่นกันซึ่งเนื้อเรื่องก็คือโชตะมาโมรุนะครับกับพ่อนะครับที่เป็นนักศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นนะแต่งตัวจะคล้ายๆพวกคาราเต้เนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยนะแล้วก็มาโมรุที่อยู่ในจักรวาลเนี่ยก็ยังเตี้ยมอต้ออยู่นะเตี้ยหนักกว่าที่คนที่แล้วอีกอะมาที่ไทยก็เจอเหตุการณ์ในตลาดนะครับที่มีคนถูกรีดไถนะพอมาโมรุก็เลยถือโอกาสแสดงตัวเป็นพลเมืองดีนะก็ขอเสือกเข้าไปช่วยสักหน่อยนึงทำให้ขาใหญ่เจ้าถิ่นนะครับที่ชื่อว่าคุน้อยกาแล็กซี่นะชื่อนี้อาจจะสะกดออกเสียงว่าคุน้อยคูน้อยหรือว่ากูน้อยก็ได้นะไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจะเจตนาให้ชื่ออะไรนะโดยคูน้อยกาแล็กซี่นะมีวิชามวยไทยนะครับออกมาก็ซัดพ่อของมาโมรุนะในฐานะที่เปรี้ยวตีนนะก็เรียกได้ว่าจบด้วยท่าไม้ตายเลยแหละท่าเชียงใหม่อีเกิลนะครับก็คือท่าพญาอินทรีเชียงใหม่นะเขาเขียนคำนี้จริงๆนะครับว่าเชียงใหม่อีเกิลเลยอ่ะเป็นท่าเหาะทะยานมาแล้วก็เอาเข่าหนีบกระแทกหน้านะมาโมรุถึงกับน้ำตาไหลโจกๆเลยนะเมื่อเห็นพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเองนั้นสยบคาตีนนักมวยไทยที่อายุน้อยกว่าด้วยซ้ำจากนั้นก็มีชายเล่ร่อนปริศนามาดพระบิดาปรากฏตัวขึ้นนะฮะคุน้อยเห็นก็หนีเลยนะโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรด้วยซ้ำ พอคุน้อยมันหนีไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์ก็สงบลงนะ พระบิดาก็เล่าเรื่องราวมวยไทยย้อนไปในอดีตให้ฟังนะตั้งแต่สมัยไทยพม่าไล่ยาวมาจนถึงปัจจุบันนะว่ามวยไทยนั้นโคตรร้ายกาจเลยศิลปะการต่อสู้วิชาอื่นน่ะต้องใส่ชุดป้องกันตัวแต่ว่ามวยไทยเนี่ยยังคงแบบเดิมไว้นะทำให้แข็งแกร่งที่สุดมาจนถึงปัจจุบันมาโมรุพอฟังเสร็จก็ของขึ้นเลยนะก็บอกลุงพระบิดาว่าช่วยสอนมวยให้ผมหน่อยแต่มึงพูดดีๆก็ได้นะแต่เสือกไปดึงผ้าคลุมของลุงพระบิดาซะแรงจนหลุดออกมาเลยอ่ะทำให้ทุกคนนะครับเห็นรอยสักที่หน้าอกของพระบิดานะคนในตลาดเห็นก็ต้องก้มกราบศิโรราบทันทีนะครับว่านี่คือเจ้าของแฟรนไชส์ชานมหมีพ่นไฟที่โด่งดังเฮ้ยไม่ใช่จะบ้าหรือนั่นคือรอยสักเสือดำนะฮะสัญลักษณ์ของพรรษาเมืองสุนะครับที่มีประวัติการชกมวยแค่สิบขวบนี่ก็เป็นแชมป์มวยไทยแล้วว่าชก สองพันห้าร้อย ครั้งนะครับชนะรวดเลย นี่ชกมวยหลังอาหารสามเวลาเลยหรือไงเนี่ยโหชกมา สองพันห้าร้อย ครั้งแล้วอะเป็นเทพเจ้าของนักมวยไทยเลยนะเข็มขัดแชมป์นี่เต็มตัวไปหมดอะแต่ว่าที่ออกมาเล่ร่อนนี่ก็เพราะว่าพรรษาเนี่ยรู้สึกผิดมากนะที่มีศิษย์ชั่วอย่างคู่น้อยนะที่ไปฝึกมวยไทยให้คู่น้อยแต่ว่าคู่น้อยนั้นเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับทำให้พรรษานั้นมีมลทินไปด้วยนะหลังจากนั้นพรรษาก็ฝึกวิชามวยไทยให้กับพระเอกไปหลายหน้าเลยนะแล้วก็พอฝึกสำเร็จเนี่ยมาโมรุก็ได้รับ head guard มวยไทยที่มีรูปร่างเหมือนกับการ์ตูนมาโมรุในเรื่องที่แล้วเปียบเลยอ่ะซึ่งก็เดาได้เลยว่าไอ้คนวาดนี่มันอาจจะเริ่มขี้เกียจที่จะ create ใหม่นะจากนั้นก็ถึงวันที่จะชำระบัญชีแค้นนะครับมาโมรุชกกับคู่น้อยนะการต่อสู้ก็ผลัดกันเตะต่อยกันอย่างดุเดือดแล้วก็ ในจังหวะที่คู่น้อยนะครับจะใส่ท่าไม้ตายเชียงใหม่อีเกิลแบบที่เคยซัดพ่อของมาโมรุเนี่ยเขากำลังจะหนีบหัวมาโมรุอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาใช้นวมบล็อกไว้นะแล้วก็สวนคืนด้วยท่าเตะแล้วก็เข่าจากนั้นก็กระโดดเด้งเชือกศอกคู่กับเข่าคู่ไปพร้อมกันนะครับเรียกได้ว่าอัดเต็มหน้าหัวคู่น้อยลงไปกองจนแพ้เลย ชาวบ้านที่เคยถูกรีดไถนะครับก็ขว้างหินขับไล่คู่น้อยพร้อมทั้งด่าทอเลยนะไอ้จัดง่าวอีวอกง่าวแต้ง่าวว่าสกกำบอก่อนที่คู่น้อยจะคิดมากเป็นโรคซึมเศร้าแบบฉับพลันไปมากกว่านี้นะจะประสาทแดกไปซะก่อนเนี่ยมาโมรุก็ดึงสติคู่น้อยไว้ตามองตาทำท่าเหมือนจะสารภาพรักแรกพบนะว่าจะขอคู่น้อยแต่งงานนะมาโมรุก็บอกคู่น้อยว่าเฮ้ยเรากลับมาฝึกมวยไทยด้วยกันเถิดแล้วเราจะไปเอาโบนัสที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพด้วยกันพรรษาก็โผล่หน้ามาในซอกหลืบช่องสุดท้ายนะฮะก็คือไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละฝึกมวยไทยให้มันชกจนชนะนะแต่มึงเหลือโควต้าพื้นที่ให้กูโผล่หน้าแค่นิดเดียวในช่องสุดท้ายก็จบกันไปแบบนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการ์ตูนสั้นนะก็จบไวมากเลยมาในส่วนของการวิเคราะห์ character กันบ้างนะครับจากในตอนที่แล้วนะ kickboxer Mamoru ในภาคหลักเนี่ยมีต้นแบบนักมวยไทยคนหนึ่งไปแล้วนะมาในเวอร์ชั่นจักรวาลย่อยนี้นะในตัวพระเอกมาโมรุเนี่ยก็คงยังว่าตามสไตล์ใบหน้าลายเส้นผู้เขียนเหมือนเดิมนะไม่น่าจะมีต้นแบบ character อ้างอิงแต่ในฝั่งของนักมวยไทยนะครับเริ่มที่คู่น้อยกาแล็กซี่นะคำว่ากาแล็กซี่นี่นึกถึงอันดับแรกเลยก็ต้องนึกถึงเขาทรายกาแล็กซี่แน่นอนซึ่งชื่อเสียงมวยสากลแล้วก็การได้ไปป้องกันแชมป์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่มาของคำว่ากาแล็กซี่เนี่ยมาจากเขาทรายแน่นอนเลยนะแต่ว่าการออกแบบ character และรูปร่างหน้าตานั้นน่าจะไม่ใช่นะดังนั้นเครดิตคำว่ากาแล็กซี่ก็คงมาจากเขาทรายแค่อย่างเดียวนะครับหน้าตานั้นน่าจะไม่เกี่ยวส่วนแชมป์ตำนานมวยไทย สองพันห้าร้อย ไฟท์ไม่แพ้ใครนะครับเป็นตำนานไร้พ่ายเนี่ยพรรษาเมืองสุตอนนักมวยก็หน้าหล่อนะตอนซอมซ่อเป็นพระบิดาก็หน้าหล่ออยู่อ่ะเก่งและหล่อสารพัดแชมป์ขนาดนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับญี่ปุ่นยังรู้จักตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะเขาก็คือน้ำมาดพี่มาดหรือว่าครูมาดแล้วแต่ที่ทุกคนจะเรียกเลยนะหมัดน้ำพริกปลาทูสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับยอดมวยระดับตำนานอีกคนหนึ่งของไทยถึงแม้จะวาดไม่เหมือนเป๊ะมากนะครับแต่ว่าองค์ประกอบความเก่งความหล่อมีเปอร์เซ็นต์สูงมากจริงๆนะครับว่าเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณนะแล้วก็นักมวยไทยที่วาดที่ญี่ปุ่นออกมาหล่อๆในยุคนั้นนะมันไม่มีเลยนะมีแต่วาดมันเป็นตัวร้ายหน้าตาขี้เหร่แต่คงต้องยกเว้นคนนี้คนเดียวนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณที่แม้แต่ในจักรวาลการ์ตูนเนี่ยยังทำให้เขาขี้เหร่ไม่ได้เลยอ่ะ ในฉบับภาษาไทยนะครับแปลชื่อมั่วนะแปลชื่อว่าหันษาสิทธิ์ขนมต้มนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดนะญี่ปุ่นนั้นออกเสียงว่าพันษานะครับออกเสียงจริงๆก็คือพันซ่านั่นแหละถ้าเกิดภาษาญี่ปุ่นนะแต่ที่เขียนบนกางเกงก็คือพันษานะครับโดยพันซ่าภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่าเสือดำนะโดยเหตุผลสนับสนุนที่ว่าสามารถพยัคฆ์อรุณนั่นก็คือพันษานะอีกข้อหนึ่งของแอดมินที่จะวิเคราะห์นั่นก็คือน่าจะเป็นการเล่นชื่อของผู้เขียนนะครับโดยชื่อสามารถพยัคฆ์อรุณน่ะพยัคฆ์แปลว่าเสือนะซึ่งผู้เขียนน่าจะทำการแปลก็น่าจะทราบความหมายอยู่แล้วนะจึงแปลงชื่อเสือโดยใช้เป็นเสือดำตามการสักที่หน้าอกนะเสือดำนั้นก็คือ panther ในภาษาอังกฤษแต่ญี่ปุ่นนั้นออกเสียงแบบนี้ไม่ได้นะครับภาษาญี่ปุ่นจึงออกเสียงตามภาษาเขานะครับออกเสียงว่าพันซ่า และแปลงมาเป็นคำไทยบนกางเกงคำว่าพรรษาในที่สุดนั่นเองนะและถ้าเกิดพรรษามีที่มาจากสามารถพยัคฆ์อรุณตามที่แอดมินวิเคราะห์ไว้นะครับก็จะทำให้การ์ตูนเรื่องนี้นะครับเป็นการ์ตูนเรื่องแรกเลยที่เอาสามารถพยัคฆ์อรุณมาเป็นต้นแบบ character จะไม่ใช่เรื่องคุณชายพันโชที่มีนักมวยไทยที่คาดว่าเอาต้นแบบมาจากสามารถอีกคนหนึ่งนั่นก็คือสามารถศิรินทุตามที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองยังไม่หมดนะส่วนในภาพระหว่างที่เนื้อเรื่องกำลังเล่าถึงตำนานมวยไทยนี่นะมีภาพร่างนักมวยไทยยืนจดตั้งการ์ดอยู่เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะแต่เชื่อไหมแม้กระทั่งภาพประกอบนี้นะก็ยังมีต้นแบบ character อ่ะซึ่งแอดมินนี่ก็เก็บทุกเม็ดนะไม่ลอดสายตาผมไปได้หรอกภาพนี้มีต้นแบบมาจากดีเซลน้อยชอธนสุการนะครับเป็นภาพตอนที่ถ่ายลงหนังสือที่ญี่ปุ่นนะครับตอนสมัยที่ดีเซลน้อยไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะโดยภาพนี้ได้ลงเป็นส่วนหนึ่งของหน้าปกหนังสือศิลปะการต่อสู้ญี่ปุ่นด้วยโดยภาพนั้นจะอยู่บริเวณมุมขวาด้านล่างนะสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องโม้ฝอยจบไวเพียงเท่านี้นะเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันสั้นจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ